สวัสดีค่ะ วันนี้ เราชนะ ประชาชนก็ยังเยอะเหมือนเดิมนะคะ ยังมาทำรอทำเยอะเหมือนเดิมค่ะ ส่วนร้านค้า ที่จะมาทำคนละครึ่งน่ะ เปลี่ยนใหม่แล้วนะคะ มาทำที่ธนาคารไม่ได้แล้วนะ ต้องไปทำที่ศาลากลาง ทุกที่นะคะ ผู้ที่ต้องการที่จะทำร้านค้า คนละครึ่งหรือว่าเราชนะ ต้องไปที่ ศาลากลางไปทำเรื่องที่นั่นทำที่ธนาคารไม่ได้แล้วนะคะ ธนาคารจะช่วยเราเรื่องยืนยันตัวตน ลงทะเบียนสำหรับผู้ที่ไม่มีโทรศัพท์สมาร์ทการ์ด เจ้าหน้าที่เขาจะช่วยเรานะคะ ก็ยังมีหนาแน่นอยู่นะคะ ขณะนี้ก็บ่ายโมงแล้ว ก็ยังเยอะอยู่ค่ะ ก็ ทำได้เรื่อยๆ สะดวก เจ้าหน้าที่ก็พูดจาดีค่ะ ให้ความ อนุเคราะห์กับประชาชน ก็ทำงานด้วยความรวดเร็วค่ะ โอเคนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ เราชนะไปด้วยกัน